คนแก่แม่ครูก็เลย ต้องปิดเสียงค่ะ ตอนนี้เปิดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ คุณบูม เพิ่มเวลานะคะ เนื่องจากว่า แม่ครูก็ยังไม่ผ่านเหมือนกันก็เลยมาทักทายเพิ่มเวลาเพิ่มนาทีค่ะพี่น้อง ค่ะ สวัสดีค่ะ
หลายคู่เลยรองเท้า
ยังไม่ถึง70
เดี๋ยว หาตังค์สี่ถัง
ห้าห้า เสียงเข้าบ่ อันอีหลาเสียงอันเสียงเขาโทรศัพท์ขี่ซาเล้งเที่ยวพี่น้องสนุกดีค่ะสงกรานต์ ขี่ซาเล้งซาเล้ง 3 นาฬิกาค่ะ ช่วงนี้ก็ส่งน้ำผู้สูงอายุอยู่ค่ะพี่น้อง นะคะแม่ครูก็จะไปส่งกับคนเฒ่าคนแก่ค่ะ ส่งน้ำขอพรค่ะ อยู่ที่ตลาดหน้าบ้านแม่ครูนี่แหละค่ะแม่ครูก็หลังจากลง ค่ะคุณแม่วันทองศรีขัดเขาก็กำลังรับชมอยู่ค่ะ ถ้าเฮียนเธอบ่มาจำกันสิ <laughs> เราคือสิเหลือที่ละมากมวนก็ได้ ขอบคุณมากมากค่ะ นะคะพี่น้องที่ผ่าน ครับ ลงเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ รับชมอยู่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะนะคะ มาเล่นน้ำกันค่ะ จะมีรถแห่ด้วยค่ะพี่น้องรถแห่
ช่วยแม่ อยากอยู่ ถ้าฝนตก นะครับ
แม่ครูปิดเสียงค่ะ พี่น้องเสียงที่ตลาดเขามีงานค่ะแม่ครูก็เลยจะปิดเสียงนะคะ ละ30ทั้งใต้ใบละ40ค่ะพี่น้องที่ อยู่ใกล้ทางนี้ก็แวะมาส่งกำลังใจให้แม่
ฝ่ายบริหาร นะครับตัวนี้ เป็นวันสำคัญ นะครับเขาเป็น ผู้สูงอายุ
พี่น้อง เป็น60 บาทจ้า จ้าขอบคุณค่ะ กำลังรับชมอยู่ค่ะ กำลังรับชมอยู่ค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ แม่ครูยังไม่กินกาแฟ